C G N T V.
สวัสดีครับ ผมเสรี หล่อกัณภัยเลขาธิการของสมาคมพระคริสตธรรมไทย ขอต้อนรับท่านสู่รายการ Living Life ในวันนี้ขอเชิญท่านศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ ครับ
มัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสี่
พวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปไว้ในกองบัญชาการปรีโทเรียม และรวมทหารทั้งกองไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ แล้วเปลื้องฉลองพระองค์ออก เอาเสื้อคลุมสีแดงเข้มมาสวมให้พระองค์ เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมบนพระเศียรของพระองค์ แล้วเอาไม้อ้อมาให้พระองค์ทรงถือไว้ในพระหัตถ์ขวา และคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์เยาะเย้ยว่า ข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิว ขอทรงพระเจริญ แล้วก็ถ่มน้ำลายรด และเอาไม้อ้อนั้นตีพระเศียรพระองค์ เมื่อเยาะเย้ยพระองค์แล้ว พวกเขาก็ถอดเสื้อคลุมตัวนั้นออก และเอาฉลองพระองค์ของพระองค์มาสวมให้ และนำพระองค์ออกไปเพื่อตรึงที่กางเขน เมื่อออกไปแล้ว ก็พบชาวไซรีนคนหนึ่ง ชื่อซีโมน จึงเกณฑ์ให้เขาแบกกางเขนของพระองค์ไป เมื่อมาถึงที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่ากลโกธา แปลว่าที่กะโหลกศีรษะ เขาทั้งหลายเอาเหล้าองุ่นผสมกับของขมมาถวายพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชิมแล้วก็ไม่เสวย เมื่อตรึงพระองค์ที่กางเขนแล้ว พวกเขาก็เอาฉลองพระองค์มาจับฉลากแบ่งกัน แล้วก็นั่งเฝ้าพระองค์อยู่ที่นั่น และพวกเขาเอาข้อความที่เป็นข้อหาลงโทษพระองค์ ไปติดไว้เหนือพระเศียร ซึ่งอ่านว่า คนนี้คือเยซู กษัตริย์ของชนชาติยิว เวลานั้น เขาเอาโจรสองคนตรึงไว้พร้อมกับพระองค์ ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมา พูดหมิ่นประมาทพระองค์ สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่า เจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหาร แล้วสร้างขึ้นภายในสามวันนี่นา จงช่วยตัวเองให้รอด ถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงลงมาจากกางเขนเถิด พวกหัวหน้าปุโรหิต กับพวกธรรมจารย์ และพวกผู้ใหญ่ก็เยาะเย้ยพระองค์เหมือนกันว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ เขาเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิด เราจะได้เชื่อบ้าง เขาวางใจพระเจ้า ถ้าพระองค์พอพระทัยตัวเขา เขาขอให้ทรงช่วยเขาเดี๋ยวนี้เถิด เพราะเขากล่าวว่าเขาเป็นพระบุตรของพระเจ้า แม้แต่โจรสองคนที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ก็ด่าว่าพระองค์ด้วย
ครับก่อนที่เราจะมาพิจารณารายละเอียดด้วยกันนะครับเราก็จะให้ข้อคิดสั้นๆเพื่อท่านจะได้คิดตามนะครับก็คือว่าวิธีที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดเป็นวิธีที่ไม่เหมือนกับที่มนุษย์คิดไว้นะครับ ถ้าเราดูเรื่องราวของพระเยซูคริสต์กับพวกทหารโรมันก่อนที่พระเยซูจะถูกนำมาที่ค่ายของทหารโรมันเนี่ยพวกยิวก็ได้เยาะเย้ยได้ทำให้พระเยซูคริสต์ทุกข์ทรมานแล้วสำหรับคริสเตียนสมัยหนึ่งเนี่ยมักจะบอกหรือตำหนิคนยิวว่าเป็นคนที่ฆ่าพระเยซู ส่วนเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเป็นคนต่างชาติไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้เป็นคนฆ่าพระเยซูแต่ถ้าเราดูพฤติกรรมของทหารโรมันในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าคนต่างชาติซึ่งพวกทหารโรมันน่ะก็เป็นตัวแทนของพวกเราที่เป็นคนต่างชาตินะครับเพราะว่าทหารโรมันเนี่ยก็ได้เยาะเย้ยพระเยซูได้ตีพระเยซูได้ทำสิ่งไม่ดีล้อเลียนพระเยซูเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนที่ฆ่าพระเยซูเหมือนกับคนยิวนะครับ สิ่งที่พวกเขาทำก็อาจจะเหมือนกับคนไทยสมัยที่ผมเป็นเด็กนะ คนไทยเนี่ยเมื่อรู้ว่าผมเป็นคริสเตียนเนี่ยเพื่อนๆผมในโรงเรียนเนี่ยก็จะล้อบอกว่า โอ้พระเยซูกินข้าวกับหัวปลาทูนะเป็นการเยาะเย้ยถากถางเป็นการดูถูกในสมัยนั้นแต่สมัยนี้คงไม่มีแล้วนะฮะแต่อาจจะมีรูปแบบอื่นซึ่งแต่ละยุคแต่สมัยก็เปลี่ยนไปนะฮะ จริงๆแล้วเราพบว่าพระเยซูเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากโดยอาชีพพระเยซูเนี่ยเป็นช่างไม้เป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่แล้วก็แข็งแรง แต่เมื่อพระองค์ถูกทรมานถูกตีไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินอาหารไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลาทั้งวันทั้งคืนนะร่างกายของพระองค์ก็อ่อนแรง ในความเป็นมนุษย์ของพระเยซูคริสต์เนี่ยถ้าเราได้ดูภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดออกมาหรืออ่านพระคัมภีร์ตามเราก็จะพบว่า พระเยซูเมื่อถูกทรมานเนี่ยพระองค์ก็เป็นสภาพที่อ่อนแออ่อนแรงเหมือนกัน หลายครั้งเมื่อเราดูหนังเช่นเฮอร์คิวลิสหรือแซมสันหรืออะไรเนี่ยเราคิดว่าคนที่พระเจ้าจะเอามาช่วยมนุษย์เนี่ยต้องแข็งแรงกำยำสามารถปลดโซ่ตรวนสามารถมีมหิทธิฤทธิ์เหาะได้อะไรได้แต่พระเยซูเป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังเหมือนเรานะครับ พระองค์ถูกเฆี่ยนเลือดก็ออกแล้วก็ถามว่าพระองค์อ่อนแรงไหม เวลาแบกกางเขนพระองค์ก็ต้องทรุดเพราะว่าน้ำหนักของไม้หนักมาก จนกระทั่งทหารเห็นว่าพระเยซูเนี่ยไม่ไหวก็เลยเกณฑ์คนที่ชื่อซีโมนชาวไซรีนเนี่ยมาช่วยแบกกางเขน นั้นเราเห็นว่าพระเยซูเองเนี่ย ในการช่วยเหลือเราเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่น่าช่วยเราได้เพราะว่ายังช่วยตัวเองไม่ได้เลยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในความยากลำบากนั้นน่ะพระองค์ยินดีทำภารกิจของพระองค์ให้สำเร็จพระองค์แบกภาระของพระองค์และแบกภาระของเราคือบาปของเราด้วย แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทหารโรมันเนี่ยไม่เพียงแต่เยาะเย้ยพระองค์คนที่มาเยาะเย้ยเนี่ยไม่เพียงแต่หารแต่ว่าโจรที่อยู่สองข้างก็ยังเยาะเย้ยพระองค์และคนธรรมดาสามัญที่เดินผ่านไปมาเพราะกางเขนเนี่ยเขาตรึงไว้เพื่อให้เป็นการประจานเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยก็เดินผ่านคนธรรมดาก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วยพระองค์ถูกเยาะเย้ยมากเลยถ้าเรานึกถึงภาพพระเยซูในตอนนั้นเราจะคิดได้ไงว่าพระเจ้าใช้คนอย่างนี้เหรอมาช่วยเราคนที่อ่อนแอคนที่ถูกคนรังแกแล้วไม่สู้แล้วจะมาช่วยเราได้ไงเราต้องการฮีโร่แต่พระเจ้าไม่ได้ใช้ซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยเราใช้พระเยซูที่ดูเหมือนอ่อนแอในสายตามนุษย์มาช่วยเรา สิ่งที่เป็นคำเยาะเย้ยที่อยู่ในพระธรรมตอนนี้ก็คือบอกว่าจงช่วยตัวเองให้รอดถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าโอ้โหนี่ถ้าเป็นบุตรของพระเจ้าเองต้องช่วยให้ตัวเองรอดคำว่าช่วยให้รอดในที่หมายว่าให้ลงมาจากกางเขนแล้วก็ไม่ตายแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยล้มคลืนไปแล้วก็มายืนอย่างสง่าผ่าเผยนั่นเป็นความคิดของคนสมัยนั้นหรือพวกเราก็ตามที่คิดว่าถ้าพระเยซูเก่งจริงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงจะต้องไม่ถูกจับอย่างนี้สิจะต้องไม่ถูกทรมานอย่างนี้สิ ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดพระเยซูวันนั้นน่ะวันที่พระองค์ถูกตรึงเนี่ยลงจากกางเขนจริงๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกับผมรู้ไหมฮะ ถ้าพระเยซูตัดสินใจว่าไม่เอาละจะลงจากกางเขนแล้วก็แสดงว่ามีอำนาจจริงๆอย่างนั้นอะไรเกิดขึ้น คุณและผมจะต้องตายเพราะบาปของพวกเราเอง เราจะไม่รับการไถ่แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่บ้าจี้ พระองค์ไม่ทำตามที่คนล้อเลียนพระองค์ยืนหยัดตามน้ำทัยพระเจ้าพระองค์อยู่บนไม้กางเขนจนกระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์อันนี้เป็นวิธีการของพระเจ้าที่พระองค์ได้อธิษฐานที่สวนเกสเซมานีแล้วพระองค์บอกขอให้เป็นตามน้ำทัยของพระองค์คือของพระบิดาเนี่ยและพระองค์ก็ยอมที่จะทนทุกข์ทรมานเพื่อเราเราทุกคนจึงได้รับความรอดถ้าพระองค์ไม่ยอมแล้วก็กระโดดลงมาจากกางเขนเราก็ตายหมด นะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะเข้าใจความจริงข้อนี้ร่วมกันขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ทรงอดทนจนถึงที่สุดและวิธีการช่วยมนุษย์ไม่ได้เป็นวิธีการของมนุษย์แต่เป็นวิธีของพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาความอดทนความอดกลั้นถูกเยาะเย้ยถูกถากถางแต่พระองค์ก็ไม่ทำตามความคิดของมนุษย์แต่ทำตามน้ำทัยของพระเจ้าข้าพหลายจึงขอบคุณพระองค์ที่ข้าพหลายได้รอดเพราะพระองค์ยืนหยัดจนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนขอขอบคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายการของ Living Life นี้นะครับ ทั้งใน YouTube ใน Facebook ของ cgntv thai นะครับ แล้วท่านมีข้อคิดหรือมีสิ่งใดที่จะแบ่งปัน ท่านสามารถเขียนในคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างได้นะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังก็จะเป็นพระพร และท่านก็จะสามารถแบ่งปันพระพรของท่านเองให้กับคนอื่นที่เข้ามาชมรายการนี้ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ